สวัสดีครับทุกคนกับเมนูแกงส้มปลาริวกิวครับ วันนี้กินคู่กับไข่เจียวนะครับท่านผู้ชม มาเลยตา ใส่ซอสฝาเขียวนะ ก็มาดูไข่เจียวครับที่กินกับแกงส้มปลาริวกิว หรือภาษาใต้คือปลามะยง หรอยแรงทุกคนนะ ใส่ไข่ ใส่แป้งหวาน <laughs> แป้งหวาน ซีอิ๊วขาวใช่ไหมเนี่ย เขารสมดฝาเขียวหอยนางรมนะ ก็ตีให้เนียน ตีให้เนียนถี่ยิบ และนี่เอาไว้กินกับแกงส้มวันนี้ ครัว อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม
เอาทางดิครับ
เตรียมกระทะครับ
เอาวักไอ้พี่อะ
เอาท่าไปค้างไฟกันก่อนนะครับ ปิด นี่ ปิดท้ายด้วยน้ำมันหมูก็ใส่ไปเลยนะ แกงส้มกำลังได้ที่เลย หอมมากเลยทุกคน ระหว่างรอให้น้ำมันเดือดนะครับ รอถ่ายแกงส้มพลางๆ นะครับ หอมหรอยอย่างแรงเลย แต่เคล็ดลับครับ ใส่ปลาจิ้งจั้งมันลงไปในฉางไข่เจียวให้หอมเลยครับผม แทนการใส่น้ำปลาคน ปลาจิ้งจั้งมีรสเค็มแล้วครับท่านผู้ชม อร่อย <laughs> แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะอย่างตั้งใจพี่น้อง และไข่ครับอร่อยมากทุกคน
ต้มนี่เราไม่ร้อนทั้งนั้นเลยจริง
มาแลแกงส้มตา รสชาติอร่อยมากทุกคน
ลึกซึ้ง